ครับผมนายกิติพงศ์ทุกสิ่งครับ
สวัสดีครับผมนายธีรพงศ์พมนตรีครับนะครับผมนายสุวิทย์เทพส่งครับ
วันนี้เราจะได้มานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายหนึ่งชื่อว่าวัดวัดดอยเขาควายครับ ครับ เพราะว่า อันนี้คือ วัดพระธาตุดอยเขาควายครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงราย วัดดอยควายมีลักษณะมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งครับ นี่คือแมงสี่หูห้าตาครับ นี่ครับแมงสี่หูห้าตา แมงสี่หูห้าตาความเชื่อกันว่าเขาว่าแมงสี่หูห้าตานี่กินถ่านไฟร้อนๆถ่านไฟยังร้อนอยู่ครับ วัดดอยควายก็จะมีวัดพระฤาษีนะครับ ปั้น ข้างๆนี้ก็เป็น รูปรูปของพระนารายณ์ครับ แถวนี้กำลัง สร้าง ที่ชมวิวทิวทัศน์เพิ่มเติม
ลองไงลอง
นี่คือวิหารวัดดอยเขาควายครับ นี่ คือกองไว้สำหรับ บูชาใน พิธีต่างๆพิธีต่างๆ คือมีกองใหญ่ก็กองกลางลูกกลางก็เล็ก นี่เขาเรียกว่ากองยักษ์ครับ กองยักษ์ นี่ก็ไว้สำหรับตีในงานพิธีกรรมต่างๆนี่เขาเรียกว่าบาท บาทร้อยแปด ครับ ครับไว้สำหรับหยอดเหรียญ ครับ ร้อยแปดครับ ครับทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมดร้อยแปด
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยดอกเอื้องสามป้อยบอกเกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน
เข้ามาในวิหาร
ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิง
ไทย เออเต้นง
สาวเครือฟ้าเตยสมสาร
ไป
แม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
อืม
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ยิง เลือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง
นี่เป็นสถานีแห่งหนึ่งครับ
มั่นคงจริงใจ
เป็นจุดเด่นของวัดดอยควายก็คือ
จริง
ถ้ำแมงสี่หูห้าตาครับ
สาวเอ่ยสาวเวียง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไป
สาวเครือฟ้าเคยสมสา
ถ่าย ดูครับ ว่าถ้ำแมงสี่หูห้าตาเป็นยังไงครับ
น แม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ไปตั้มเฮงไอ้เพลงผม เฮ้ยตรงปิดว่า เพลงลงไม่ปิ้งใส่เหีย โคตรเอาเพลงลงไม่ปิ้ง ครับ เขาเรียกว่าทำแมงสี่หูห้าตานะครับ ตามตำนานที่เล่าขาน ทำลึกลงไปแล้ว นี่ ทำทำตึกนะ ครับทำครับ รู้สึกว่าจะถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าแสงแสงไม่พอครับ ถึงนั่น ทำทำตึก ยังงงอยู่ครับว่าจะเข้าไปหรือไม่เข้าไปดีครับ มืดก็ มืดถ้ำในในถ้ำนี้ภายในถ้ำบรรยากาศก็มืดมาก ทำตึกเกียร์ก็
มือมันแล้ว
นั่นแน่ มืดมาก
ลงมา
ๆบรรยากาศภายในนอกถ้ำครับหลังจากที่ออกถ้ำ เขาบอกว่าเป็นถ้ำตันครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าป่าไม้ชางไม้ซางครับ ฮะ ครับ
นี่
เป็นตั้งได้เป็นกี่ปีแล้วครับ
นับบอกพันพันพันปีก็แล้วกันนะสองพันปีพุ่นก่อนนะได้เขาควายเป็นที่อยู่ของควาย
ครับ ครับ
น้องปึงน้องปึงเนี่ยเป็นน้องที่มา เป็นน้องที่ เทศบาลเสด็จคุไปถมที่ตำ
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นสระน้ำไปละ
ครับ
ควายควายขาวๆเนี่ยเป็นหัวหน้าควายพระโพธิสัตว์เนี่ย
ครับ
จะถ่ายหูมานะ
ครับ
ก็โตเอี้ยมเนี่ย
ครับครับผมครับ
นะเป็นถึงห้องดอยเขาควาย
ครับผมครับ
<laughs> ที่อยู่ของควาย
อ่าจากการสัมภาษณ์ของ ท่านยายแม่ซีครับก็ตามก็เป็นตามนั้นนะครับ นี่เป็นวิวของ เป็นจุดชมวิวของวัดดอยคอยซึ่งจะเห็นทั้งเมืองเชียงรายละ ถ้าจะมาถ่ายช่วงหน้าฤดูประมาณฤดู ปลายหนาวต้นร้อนนี่จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าจะเป็นหมอกควันทั้งหมดครับ ทำให้บดบังวิสัยทัศน์
ไว้ลงคไดเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวไปทางรถละ เอาคอมเกะคอมที่คอมไทย
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ